สวัสดีทุกท่านนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากฟังกันมาครึ่งวันแล้ว รู้สึกว่ามีความหวังขึ้นบ้างไหม <laughs> ที่ถามว่ามีความหวังขึ้นบ้างไหมเนี่ย เราเราคงมีประสบการณ์กันมาบ้างแล้วล่ะ จากการพูดคุยกับคนที่มีปัญหาพฤติกรรมในด้านต่างๆนะครับ ถ้าผมไปคุยกับพวกโรงพยาบาลทั่วไป เขาก็จะตั้งคำถามว่าแล้วคนอ้วนล่ะ จะคุยยังไงให้เขาอยากจะลดน้ำหนัก อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ยากเหมือนกัน แล้วเขาจะถามผมว่าคุณหมอมันเป็นไปได้เหรอ คำว่าเป็นไปได้เหรอหมายความว่าแม้กระทั่งพยาบาลเองก็ยังอ้วนเลย แล้วจะไปคุยให้คนอื่นก็ผอมลงจะทำยังไงนะครับ เช่นเดียวกันกับคนที่กินยาครบ คนที่มาเจอกับแพทย์ตามนัดทุกครั้ง ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพ เอ่อ เมื่อกี้ตอนที่เกริ่นนำผมนั้นเนี่ยได้พูดถึงหัวข้อ motivational counseling ซึ่งเราเรียกย่อๆกันว่า เอ็ม ซี นะครับ motivational counseling เป็นคำกว้างที่อธิบายถึงตั้งแต่รูปแบบการสนทนาแบบสั้น ห้า นาที สิบ นาที ตอนนี้เรากำลัง create เอาแบบ สามสิบ วินาทีอีกแบบหนึ่งนะฮะ เราเรียกว่าการให้คำปรึกษาแบบสั้นจุดจูนะฮะ <laughs> very brief advice นะครับ จนกระทั่งถึงยาวเป็น เอ่อ สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาที ซึ่งนั้นอาจจะเรียกว่าเป็น counseling นะครับ แล้วเราก็ใช้กันในหลายรูปแบบหลาย setting ตอนนี้ setting ที่เรากำลัง เอ่อทำกันอยู่ แล้วก็พยายามเก็บข้อมูลกันอยู่ ก็มีหลาย setting อย่างเช่นของกลุ่มประพฤติ กลุ่มของคนที่ถูกจับนะมีความผิดต้องรายงานตัว พนักงานคุมประพฤติจะใช้เทคนิคการสนทนาเพื่อเสริมแรงจูงใจในการมาตามนัด วิธีการมันอาจจะเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วเดี๋ยวพวกเราพอลองสัมผัสดูเราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องสนุกครับคำว่าเรื่องสนุกก็หมายความว่ามันเป็นการสนทนาที่ทำให้เกิดการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเราเองกับคนที่มาปรึกษา และหลายครั้งอย่างคาดไม่ถึง ผมตัวอย่างเช่นพนักงานคุมประพฤติเวลาเจอกับผู้ต้องหามารายงานตัวเนี่ยเมื่อก่อนจะบอกว่าอืมดีมากที่คุณมารายงานตัว แต่พออบรมไปแล้วเขาจะคุยอีกแบบหนึ่งไปเลยครับ คนผู้กระทำผิดมาใช่ไหมฮะเขาจะถามเลยครับ เพราะอะไรคุณถึงมา แน่นอนว่าผู้กระทำผิดมึนไปเลยว่าอ้าวมาแล้วก็ดีแล้วทำไมถึงมาถามว่ามาทำไมนะครับแต่นั่นคือวิธีการสนทนาซึ่งทำให้เขาพูดถึง แรงผลักดันในการมารายงานตัว ทำนองเดียวกันกับคนที่เล่นการพนันดื่มสุรา เสพยาบ้า สูบบุหรี่นะครับ ใน setting ของโรงพยาบาลทั่วไปเวลาเราคัดกรองเมื่อกี้เมื่อตอนเช้าที่ท่าน วิชัยได้พูดถึงเรื่องของสองสอเราคัดกรองเรื่องบุหรี่เสร็จแล้วเราจะคุยอะไรกับเขาต่อเพื่อทำให้เขาอยากที่จะลดปริมาณการสูบลง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราจะแนะนำ นะเราจะแนะนำเขาว่าเขาควรจะเลิกนะควรจะลดนะเพื่ออะไรต่างๆนานาแล้วเราก็จะพบว่าคุยไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องมามองดูว่ามีอะไรบ้างไหมที่จะทำให้เขาเกิดความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองได้ ทีนี้ผมขอพูดถึง ความเป็นมาของหัวข้อในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้ว เอ็ม ซี ตอนนี้เนี่ยเรามี setting ซึ่งเราจัดว่าเป็นน้องใหม่ในการพัฒนาอยู่หลาย setting อย่างเช่นเรื่องของ gambling เนี่ยก็เป็น setting ที่เราเพิ่งจะพัฒนารูปแบบของการสนทนา เมื่อวาน ทางทีมงานผมเองประชุมกับทาง พยาบาล เอ เอ็น ซี นะในคลินิกฝากครรภ์ของศิริราชเรากำลังวางแผนกันว่าคนที่ท้องไม่พร้อมก็คือแม่วัยรุ่นนั้นหลังจากคลอดแล้ว เขาจะเขาจะคุมกำเนิดต่อไหมด้วยการสนทนาเพื่อเสริมแรงจูงใจ แล้วในโปรแกรมนี้เราเราหวังไว้ว่า เป้าหมายที่เราต้องการก็คือการยินยอมที่จะฝัง implant ซึ่งจะทำให้แม่วัยรุ่นคนนั้น สามารถจะคุมกำเนิดต่อไปได้อย่างน้อยห้าปี นะครับซึ่งก็เพียงพอต่อการเรียนจบ เพียงพอต่อการรับผิดชอบที่มันอาจจะมีมากขึ้น นะนี่ก็เป็นความหวังอันหนึ่งของการสนทนาแต่ว่าเนื่องจาก การจะสนทนากับคนที่ไม่มีแรงจูงใจเลยนั้น หลักการเบื้องต้นก็คือว่ายิ่งสนใจน้อยยิ่งคุยน้อย ถ้าสนใจน้อยแต่คุยมากจะกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อ เรานึกภาพนะฮะไม่เคยสนใจเท่าไหร่แหมพูดไปเรื่อยๆนะ แล้วคนไข้ของเราหรือคนที่มาปรึกษาเราก็จะรู้สึกว่าเออพยายามเห็นด้วยกับแกแกจะได้พูดน้อยลงหน่อย นะฮะซึ่งสถานการณ์แบบนี้คงเป็นอะไรที่เราเองไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเทคนิคเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่ผมเองพยายามที่จะค้นคว้าแล้วก็ปรับปรุงแนวทางการสนทนาให้มันเหมาะกับคนที่มีปัญหาการพนันโดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์ของ telephone การโทรศัพท์ซึ่งหมายความว่าเราไม่เห็นหน้าเราไม่รู้เขาเป็นใคร เราอาจจะฟังแต่เสียงภาษากายเราไม่เห็น แต่จากการสังเกตน้ำเสียงและการฟังภาษาเหล่านี้ เราจะตอบสนองต่อคำพูดของเขาอย่างไร โดยมีเป้าหมายเบื้องต้นก็คือเขามีแรงจูงใจหรือความตั้งใจที่สูงขึ้น เขามีความพอใจในบริการ และเราคาดหวังว่าหลังจากให้บริการไปแล้ว นะวันพรุ่งนี้ผมจะหาแนวร่วมนะฮะถ้าใครจะเป็นแนวร่วมเนี่ยเราจะตามไปดูถึงที่นะฮะ เราจะไปโคชชิ่งท่านนะครับเราต้องการหาคำตอบว่า หลังจากให้บริการไปแล้วเนี่ยสองอาทิตย์ เขาเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไร สามเดือนเป็นยังไงแล้วเอาคำสุดท้ายคือหนึ่งปี เราอยากรู้ว่าหนึ่งปีผ่านไปเขาเล่นน้อยลงไหมเงินที่เล่นเนี่ยน้อยลงไหมจำนวนครั้งเป็นอย่างไรนะครับ ถึงแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วเราอยากให้เขาเลิกเลยก็ตาม แต่เราก็พบว่ามันอาจจะไม่ง่ายและถ้าเราตั้งเป้าหมายที่การเลิกบางทีเราจะท้อใจนะเพราะว่าคุยเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้เลิกแต่เป็นไปได้เขาอาจจะลดการเล่นลงหรือว่าความเสี่ยงมันลดลงก็เป็นไปได้นะครับ วิทยากรกลุ่มที่เดี๋ยวจะช่วยกันเดี๋ยวเราคงจะแนะนำกันอีกทีนะฮะแต่ว่าก็มีอยู่หลายๆท่านนะครับอย่าง ที่มาแล้วนะมาแล้ว นะ พี่น้องอรวรรณดวงจันทร์โชว์ตัวหน่อยซิวิทยากรกลุ่มนะครับขอเสียงตบมือให้ด้วย อาจารย์สงวนศรีคงยังเดินทางมาไม่ถึงนะฮะ อาจารย์ธนเนตรติดนะฮะตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนองค์กรกันขนาดใหญ่นะครับสำนักพัฒนาสุขภาพจิตเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อไปเยอะจนกระทั่ง เราคิดว่าคนที่จำชื่อ สำนักได้คงมีแต่ผอ.สำนักเท่านั้นนะฮะ <laughs> นอกนั้นยังงงๆอยู่ว่ากูอยู่ตรงไหนกันแน่วะแม้กระทั่งกลุ่มที่ปรึกษา พวกเราทราบไหมว่ากลุ่มที่ปรึกษาบัดนี้มีชื่อใหม่ว่าอะไร ไม่ใช่ Advisor Group แล้ว ชื่อนั้นเป็นชื่อที่เชยมาก ตอนนี้เป็นอะไรฮะ ผมก็ต้องพยายามเรียบเรียงดีๆเหมือนกันอาจจะพลาดก็ได้นะ เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ Central Intelligence อะไรอย่างหนึ่งนะ <laughs> อะไรนะ Department เหรอเออ คือ พี่หมู ศิริกุลบอกว่า เป็นกลุ่มอะไรนะ อัจฉริยะ นะฮะเป็นกลุ่มอัจฉริยะกรมสุขภาพจิตผมก็เลยคิดว่าผมคงต้องลาออกแล้วล่ะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้นะฮะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็พิธีกรอีกท่านหนึ่งที่มาแล้วคืออาจารย์รัตนาครประศรีเอาโชว์ตัวหน่อยนะครับ ครับแล้วก็คงจะมีอาจารย์ลานีซึ่งยังไม่ได้บอกกันเลยนะฮะว่าคงต้องช่วยกันในกลุ่มด้วยนะนะฮะไม่ให้มานั่งเฉยๆนะฮะเพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์เยอะในเรื่องของการให้คำปรึกษาแม้กระทั่งยิ่งเรื่องของการพนันซึ่งเมื่อเช้าคุยกับอาจารย์แล้ว อาจารย์ออกตัวว่าไม่เคยเรียนไม่เคยใช้เทคนิคนี้แต่ปรากฏว่าอาจารย์ใช้เรียบร้อยไปแล้ว ภายใต้ประสบการณ์ของคนเราเราจะเริ่มรู้เองว่าคุยแบบใดแล้วเขาถึงจะเริ่มกลับมามองตนเอง คุยแบบนี้เฉยแนะนำไปแล้วเฉย แล้วเราก็จะเริ่มตกผลึกว่าบางครั้งแค่ถามให้เขาคิด ก็อาจจะกลับไปเปลี่ยนแปลงตนเองก็ได้ เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมานะครับในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะฮะ เอาละมาดูประเด็นต่อมาครับมาทำไมฮะ มีใครสมัครใจมาบ้างยกมือขึ้น พวกเราอาจจะฟัง ไม่ทันนะฮะ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะมีสักสามช้อยนะฮะอันดับแรกคือสมัครใจมาอยากมานะฮะ อันที่สองก็คือมาให้มันเสร็จๆไป และอันที่สามก็คือกูมาแทนคนอื่น <laughs> นะครับอ่ะท่านที่ตั้งใจมายกมือขึ้น โอ้โหโอ้โหเยอะเหมือนกันเว้ย นะฮะดังนั้นช้อยสองสามเราจะไม่ถามแล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียกำลังใจคนบรรยายนะฮะ เอาละ คำถามก็คือว่าถ้าเราตั้งใจมาเรามาแล้วอยากจะได้อะไรมาแล้วจะไปใช้ทำอะไร อาจารย์ราณีคงบอกแล้วว่าหลังจากวันนี้ไป เราคงจะต้องรับสายจากผู้ที่ประสบปัญหาการพนัน คนเหล่านี้มาในมาตรแตกต่างกันไป อย่างเช่นบางคนอาจจะมา โทรศัพท์มาพร้อมกับบอกว่า คุณหมอคะฉันกำลังจะเข้าบ่อน คุณช่วยบอกให้ฉัน เลิกเข้าไปในบ่อนได้ไหม มีจริงๆนะฮะ วันนั้นที่เราคุยกันมีอยู่คนหนึ่งสถาบันกัลยามั้งใช่ไหมน้องคนนั้นก็บอกว่าคนโทรมานั้นกำลังจะก้าวเข้าไปในบ่อนบังเอิญเห็นตัววิ่ง ในทีวี นะฮะระหว่างอยู่ในห้องคอมมอนรูมเตรียมจะเข้าละกินกาแฟกินอะไรเสร็จแล้วอ่ะ เขาบอกให้โทรหนึ่งสามสองสามเว้ย โทรไปเลยฮะ แล้วก็อธิบายว่าตอนนี้สถานการณ์คือกำลังจะเข้าบ่อนแล้ว นะเห็นเขาบอกว่าให้โทรมาฉันก็เลยลองดูซิว่าจะมีอะไรดีๆบ้างไหม โอ้โหท้าทายมาก เราจะคุยอะไรกับเขา เพื่อทำให้เขาเปลี่ยนใจหรือไม่ทั้งอาจจะฉุกใจคิดว่าถ้าเขาเข้าไปแล้วเขาจะหมดตัว เข้าไปแล้วจะมีปัญหา เพราะคนทั่วไปเวลาจะเล่นพนันเขาจะรู้สึกไงฮะ เขาน่าจะได้ มันมีศัพท์อันหนึ่งซึ่งเมื่อเช้าอาจารย์ ได้พูดถึงไว้ก็คือการ ตามล่า สิ่งที่เสียไป นะนั่นเป็นศัพท์เฉพาะเลยนะของคนที่เล่นการพนันว่าถ้าเขาเสียวันนี้ไปพรุ่งนี้เขาจะได้ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานั้นเนี่ยพยาบาลคนหนึ่งก็บอกว่าคุณหมอวิธีเล่นการพนันที่ดีที่สุดก็คือการเล่นให้มากขึ้นเรื่อยๆเป็นไงพี่แกบอกว่าเวลาแกเล่นหวยเนี่ยนะอย่างเช่นงวดวันที่หนึ่งเนี่ยเล่นไปร้อยหนึ่ง แทงสองศูนย์ไม่ถูก งวดวันที่สิบหกแกจะแทงสองศูนย์เหมือนเดิมและเติมเงินเข้าไปอีก เป็นสองร้อย ภายใต้แนวคิดนี้แกจะเติมเข้าไปทุกงวดทุกงวดทุกงวด จนกระทั่งมันถูกในที่สุด และได้รับกำไร เราคงนึกภาพออกนะครับว่าหลังจากผ่านไปหนึ่งปีแล้วพี่แกเป็นยังไงบ้าง ธรรมชาติคนเราจะรู้สึกว่าความโอกาสที่จะได้นั้นเพิ่มขึ้นถ้าเราเล่นมากขึ้น แต่ความเป็นจริงก็คือเล่นเท่าไหร่ความน่าจะเป็นมันก็เท่าเดิม นึกออกไหมฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อของคนที่เล่นการพนันซึ่ง อยู่ๆเราจะไปบอกเขาเนี่ยเขาคงไม่เชื่อแต่มันมีความเป็นไปได้นะในการทำให้เขาฉุกใจคิดนะครับภายใต้สถานการณ์ที่เขาเปิดโอกาสคนโทรมาคือคนเปิดโอกาส ในต่างประเทศนั้นคนที่โทรมาส่วนใหญ่คือคนที่เล่นไม่ใช่ญาติ เท่าที่ผมค้นๆมาเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนเล่น แล้วเขาเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่าง ดังนั้นคือโอกาสทองแต่จะมีสัก สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นญาตินะครับซึ่งคนเหล่านี้อาจจะต้องใช้แนว counseling ที่แตกต่างไปจากการคุยกับคนที่ประสบปัญหานะครับเราคงจะทราบว่า counseling นั้นมีสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือ supportive problem solving counseling อย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบกับท้องไม่พร้อมก็คือคนที่ท้องแล้ว support ยังไงให้เขามีกำลังใจสู้ชีวิตต่อ ทำให้เขาเลือก choice ว่าจะตั้งครรภ์ต่อหรือจะทำแท้งนี่คือสไตล์แบบ problem solving supportive counseling แต่ถ้าเกิดเขาคลอดออกมาแล้ว คราวนี้แหละเราต้องใช้ การให้คำปรึกษาแบบที่สองที่เราเรียกว่า preventive counseling preventive หรือ motivative counseling เพื่อทำให้เขาเกิดความตระหนักเกิดความเครียด เกี่ยวกับผลร้ายในอนาคตและวางแผนการป้องกันการตั้งครรภ์ เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นแนวทางแรกเนี่ย client หลังจากคุยแล้วเขาจะสบายใจขึ้นนึกออกไหม แต่ถ้าเป็นแบบที่สอง motivative คุยแล้วจะเครียด เราลองเดาซิว่าเราจะคุยกับคนที่เล่นการพนันแล้วสบายใจหรือคุยแล้วเครียดจึงจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ แน่นอนเราจะทำให้เขาไม่สบายใจนอนไม่หลับ นั่นคือเอาคำที่เราอยากจะให้เป็นนะแต่มันคงต้องมีสไตล์นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวตอนประเมิน satisfaction อาจจะกลายเป็นว่าคุยแล้วโดนตำหนิโดนต่อว่าแล้วก็ คะแนนความพึงพอใจจะไม่ดีนะครับคงไม่ใช่ขนาดนั้น เอาล่ะนั่นคือความคาดหวังของท่านที่มีต่อพวกเรา นี่คือความคาดหวังที่ผมมีแต่พวกเราครับ อันดับแรกครับผมเชื่อว่าพวกเรา คงจะเคยผ่านหรือเคยปฏิบัติ ในเรื่องของการให้คำปรึกษามาแล้วซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช่ อันที่สองเราคงจะต้องรู้แล้วว่าคุณสมบัติของผู้ให้คำปรึกษาคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นการพยายามวางตัวให้เป็นกลาง นะครับการรับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจถึงแม้เราจะอยากด่ามันก็ตามนะฮะมันจะมีสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่ามึงโทรมาทำไมนะมึงก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วผลมันจะเป็นแบบนี้แต่เราก็ยังต้องแสดงความเห็นใจและเข้าใจเขา ยอมรับได้ว่าเขาอาจจะคิดเขาอาจจะตัดสินใจที่ต่างไปจากเรานะครับการรักษาความลับ นะฮะการไม่เปิดเผยสิ่งที่เป็นข้อมูล ซึ่งอาจจะไปทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับพวกนี้คือ แนวทางพื้นฐาน Counselor คงจะต้องมองโลกในด้านบวกถูกไหมฮะ อย่างน้อยคงจะต้องมองว่าคนที่โทรมาเนี่ยมีโอกาสที่จะดีขึ้น นะฮะงั้นถ้าเรารับฟังเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าสุดท้ายมันคงผูกคอตายจากหนี้สินแน่เนี่ย เราก็คงจะไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขาเท่าไหร่นะครับอันนี้คือคุณสมบัติพื้นฐาน แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับสายเกี่ยวกับการตกลงบริการ แล้วก็เกี่ยวกับการบันทึกข้อมูลผมเข้าใจว่าพวกเราเคยฝึกอบรมมาแล้วอาจารย์ราณีคงได้มีการโคชชิ่งแล้วก็ ทำการ อะไรดูแลในเรื่องของคุณภาพเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็การดูแลตนเองของพวกเราเอง พวกเราดูแลตัวเองกันอยู่แล้ว ไม่รู้อย่างนั้นหรือเปล่านะ แต่ก็เป็นประเด็นที่ผมคาดหวังว่าพวกเราคงจะมีอยู่บ้างแล้วนะครับแต่เราจะกลับมาพูดคุยประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าเรามีเวลา การพนันมีหลายแบบใช่ไหมฮะ พวกเรา มีใครบ้างครับที่ไม่ได้เล่นการพนันเลยในช่วงปีที่ผ่านมา ยกมือขึ้น ไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้เล่นเลย โอเค ปีหนึ่งอ่ะทำไมต้องปีหนึ่ง หนึ่งละทำไมต้องปีหนึ่งสองอะไรคือการพนัน เมื่อเช้ามีคนแซวอาจารย์อะไรนะที่บรรยายอาจารย์สุภาหรือเปล่า สุพร ว่า จะแจกหนังสือ และให้พวกเราตอบคำถามนั่นคือการพนันหรือไม่ เราเราเริ่ม discuss กันแล้วหรือว่านี่คือการพนันรูปแบบหนึ่งนะฮะ หรือว่าการที่เราไปเซเว่นและพยายามซื้อของให้ได้สแตมป์ นะอันนี้เรามีปัญหามากเลยนะไปกับอาจารย์ธดาเนี่ยเป็นไงฮะ <laughs> เราจะดูแล้วครับว่าอะไรได้สแตมป์สูงสุด เราก็จะเริ่มซื้อของที่ไม่ค่อยอยากซื้อ นะฮะเห็นซองกาแฟเนสกาแฟซื้อคู่หนึ่งได้สิบสองดวง ก็เริ่มถามแล้วที่บ้านมีป่ะมีไม่เป็นไรเราเก็บได้ นะแล้วก็ หลังจากได้สแตมป์มาเพิ่มแล้วเราก็ไปดูครับว่าเราจะต้องเก็บ ถึงกี่พันดวงถึงจะได้ โต๊ะ <laughs> นะแต่ผมคิดไว้แล้วผมเอาล่มพอละ นะอันนี้คือรูปแบบของการพนันที่คาดไม่ถึงถูกไหมฮะ อ่ะ ท่านที่ยกมือบอกว่าท่านไม่ได้เล่นการพนันเลยท่านสะสมสแตมป์เซเว่นหรือไม่ ไม่เลยนะ ไม่ ไม่ใช่เราแน่นอน อ๋อลูกนะฮะอ๋อแสดงว่าใกล้ตัวนะใกล้ตัว พวกเรารู้สึกยังไงกับคนที่มันสะสมสแตมป์เซเว่นน่ะ มันเป็นไง ช่วยบอกมาชัดๆหน่อยได้ไหม เขาเป็นคนยังไง